เราจะไม่เกรงใจเขาอะ เราจะไม่เกรงใจเขาว่าถึงแม้เขาจะกินข้าวก็ตามเขาเชื่อว่าแฟนๆแพรวอยากคุยกับเขา
ครับผม
อ่า
บอมชนินเอาตบมือเขาหน่อย
สวัสดีครับผมอื้อหือสดมากๆเลยตอนนี้
สดไหม กินอะไรอยู่ครับเนี่ย
เป็นหมูกระเทียมนะครับผมกะเพราแล้วก็ ยำวุ้นเส้นนะฮะสนใจมาทานด้วยกันได้นะครับผมแมนแมน
โอ้โห ก็พูดแบบเนี้ยก็เพราะพูดแบบเนี้ย
ทีมงานเลี้ยงดีครับผม happy มากตอนนี้
บอมเป็นอีกคนหนึ่งที่จะเซอร์ไพรส์สาวๆในชีวิตจริงให้แหวนสาวๆบ่อยไหม
ครับผม
สำลักเลยอ่ะ
อันนี้สำลัก
ก็ เรียกว่าติดคอเลยฮะให้แหวนเหรอ
ติดคน
จริงๆเป็นอ c เซสซอรี่ที่ผม ไม่ค่อยได้ซื้อนะ
อืม
ก็เคยให้มั้ยเหรอ ไม่เคยให้แหวนนะ
อืมอืม
เคยให้แต่สร้อยคอคุณแม่
เอาทำไมพระเอกเราสองคนนี้เน้นใน
อื ม
การให้ของคุณแม่เนอะ
อืม
อันนี้ดู play safe มากเลยอ่ะ
ไม่เอาจริงๆไม่ผมไม่ได้ตอบแบบ safe คือมันเรื่องจริง
เออ อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ใช่คือแบบบางทีเราจะซื้อของโดยเฉพาะแบบวันแม่เดี๋ยวก็จะถึงอีกไม่นานละ
ครับผม
ผมก็ยัง plan ว่าจะซื้ออะไรให้สักชิ้นดี
อืมอืม
ก็อาจจะเป็นแหวนก็ได้นะ
อืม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 วันนี้จะมามอบแหวนเพชรให้กับผู้โชคดีอัน
อื ม
ครับผม
เนี้ย อยากบอกให้ครับว่าตอนนี้ทุกคนยังมีโอกาสชิงแหวนเพชรกับทางแพรวนะครับอยากให้บอมชวนหน่อย
โอ้แหวน
เออชวน
อยากให้ชวนคนร่วมกิจกรรมติดตามใน Facebook แพรวแล้วก็นิตยสารแพรวดีนะครับ
ก็นะครับผมเพชรเนี่ยเป็นอัญมณีที่มีค่านะครับผมก็แพงมากนะครับผมก็แพรวจะแจกฟรีก็ผมมีโอกาสได้ไหมถ้าอยากได้ด้วย
มีครับก็คือสามารถเอาไปให้แฟนได้ครับบอม
<laughs> ฮะ
ฮะ
แหมมันไม่มีให้ไง
อ๋อเหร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 อ
เออ ครับผม
อึ้งไปนิดนึง
ก็ให้ผู้โชคดีดีกว่าครับผม
อ่า
ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมถ้าเกิดสมมติได้แล้วเกิดไม่มีคนให้เนี่ย ยินดีครับผมนิ้วก็ไซส์นี้ดูไว้
ดูไว้นะจ๊ะแฟนๆดูไว้นะจ๊ะ
เออมาขอมาขอ
7 วันอัปเดตหน่อยตอนนี้7 วันบอมทำอะไรบ้างครับช่วงนี้
7 วัน ก็พอดีว่า ละครเรื่องใหม่กำลังจะเปิดแล้ว
ครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับกำลัง ศึกษา character ตัวใหม่อยู่
อืมอืมอืม
นะครับผมก็เดี๋ยวมีหนังต้องไปศึกษาอีกหลายเรื่องมาก
อืมอืมอืม
นะครับผมก็น่าจะ แบ่งเวลาออกกำลังกาย นอน
อืม
ทำการบ้านเรื่องบท
อืมอืม
แล้วก็สำคัญที่สุดครับ กิน
กินอ่ะ
นี่เรื่องหลักเลยฮะพาแพนกล้องมายังอยู่ที่อาหารอยู่เลยครับตอนนี้
คือถ้าสมมติกินกับนอนเอาอะไร
โอ้กินเรื่องใหญ่ฮะ
กินเรื่องใหญ่นะ
ต้องกินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยนอนก็ได้
นี่เพิ่งผ่านคอนเสิร์ตใหญ่กับทางช่องมาด้วย
ครับผม
สนุกไหมครับ
สนุกมากครับผมก็ แต่ทุกคนก็จะเหนื่อยกันหน่อยเพราะว่านักแสดงเยอะเราก็จะ run through กันค่อนข้างมากแต่ก็ดีใจครับผมที่หลายๆคนชอบครับ
อืมอืม
เล่าบรรยากาศนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะบนเวทีขึ้นไปแล้วแบบ ตื่นเต้นไหมอะไรยังไงบ้าง
บนเวทีใช่ไหมครับผม ตื่นเต้นนะคือคนมันเยอะมากแล้วพูดตรงๆว่าผมเองก็ไม่เคยแบบ ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact อ่ะผมไม่เคยนะ
อืม ศิลปินบางคนยังไม่มีโอกาสขึ้นเลยนะอิมแพค
เออโห ดีใจได้เล่นวงดนตรีสดๆด้วยผม happy มากเลยคือหนึ่งในความฝันเลยครับ
อืมอืมอืม
ในฐานะที่เล่นดนตรีมานะครับผมก็ฝันเป็นจริงแล้วนะครับผมได้เล่นคีย์บอร์ดสดจริงนะครับผมบน
อืมอืมอืม
Impact นะฮะครั้งหนึ่งชีวิตน้อง bombtanin ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสครั้งหน้าที่มีคนเชิญไปคอนเสิร์ตนี่พร้อม
พร้อมเสมอเลยครับผม
อืมเอาล่ะเดี๋ยวเราให้บอมกินข้าวก่อนเพราะเขาต้องขึ้นเวทีนะครับขอบคุณบอมมากขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอบนเวที
ไปได้ ครับผม ยินดีมากครับผม ครับ
นะครับ